วันนี้นะครับ เสวนาชาวสวนนะ หลังจาก หายไปหลายวันนะครับ ติดภารกิจอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามา คุยประเด็นหลักก็คือการถัว position นะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยแล้วกันมาดูก่อนว่า position ผมเริ่มมาจากตอนไหนนะเดี๋ยวเราไปดู time frame 1 ชั่วโมงกัน ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ ก็ ราคา Ethereum ก็ร่วงลงมา ช่วงวันที่ 8 ต่อเนื่องวันที่ 9 นะ ลงมายับยับเลย นะครับ ซึ่งตอนนั้นที่ผมปิด position ไปช่วงประมาณ 2,100 ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นตามระบบนะว่าเรา stop profit ที่ตรงไหนก็ตรงนั้น ทีนี้ก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็เห็นแค่นี้ ก็เริ่มหาแล้วว่าจุดไหนที่ จะ เริ่มเข้าไม้ใหม่ ทีนี้ก็ดูไว้ว่า ราคาประมาณสัก 2,000 เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะ เพราะว่ามันมีการลงมา test ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก่อนหน้าที่มันจะขึ้นไป 2,400 เนี่ยก็ test มา 1 ครั้งนะครับที่ 2,025 แล้วก็มียอดนี้อีก 2 ยอด ก็ดูไว้แล้วนะว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ ก็ตั้งไว้ ไม้แรกที่ 2,000 กับ 26 เดี๋ยวไปดูใน ออเดอร์ นี่ นะเป็นไม้แรกที่เข้าไป 2,000 กับ 26 เข้าไม้ ใหญ่กว่าปกตินิดนึง ก็ไม่นิดแหละ ปกติเข้าไม้แรกอยู่ที่ 10 หรือว่า 20 ไม่เกิน 20 นะ10 หรือ 20 ไม้นี้เข้าไป 30 Ethereum เพราะว่าดูแล้วว่ามัน ค่อนข้างต่ำแล้ว นะ แล้วก็ เวลาที่เข้าไปที่ 2,000 เนี่ย นะครับ ก็จะมีไม้เล็กมาเก็บเพิ่มไซส์ที่ 1,978 นะก็ตั้งไว้ 1,978 อยู่ตรงนี้ ทำไมถึงเลือกตั้งเข้า long ที่ 2,000 เป็นไม้แรกแล้วก็ 1978 อีก 10 Ethereum เพื่อให้ได้ไซส์รวมที่ 40 Ethereum นะเพราะว่าเวลาที่ตั้งตรงนี้แล้วเนี่ย นี่ครับ ประเด็นสำคัญคือ liquidate อยู่ที่ 1,622 1,622 อยู่ตรงไหน ประมาณอยู่แถวนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่า 1,622 เนี่ย liquidate ของเราอยู่ต่ำกว่าแนวรับที่สำคัญนะ แนวรับที่สำคัญคือ อยู่ที่ประมาณ 1,700 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเมื่อ liquidate เราอยู่ที่ 1,622 เนี่ย อันนี้คือเป็นการ start ไม้แรกที่ค่อนข้างปลอดภัย เวลาที่เรามีตัว entry นะ ที่ 2,000 กับ 14 นะครับ แล้วก็ liquidate เราเนี่ยอยู่ต่ำกว่าแนวรับที่สำคัญนะ แนวรับที่สำคัญก็คือประมาณ 1,700 ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง test มาหลายครั้งแล้วด้วย volume ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ volume ที่เป็นแท่งแดงที่ค่อนข้างเยอะแต่ก็เอาไม่ลง นะ ก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัย แล้วทำอะไรต่อ ได้ entry มาที่ประมาณ 2,000 นะ 2,000 กับ 14โอเค สิ่งที่ตามมาคือ ออเดอร์ครับ เราต้องรู้ว่า จุดถัวเนี่ย เราจะถัวที่ตรงไหนเป็นอันดับแรกนะ เราลองประเมินราคาก่อนว่า สมมุติว่าเราคิดว่า สักประมาณ 200 ดอลลาร์จาก entry เนี่ย เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วที่จะเริ่มถัวนะครับ 200 ดอลลาร์จาก entry ของเราก็คือ 1,800 กับ 14 ใช่ไหม เมื่อวานก่อนนี้ผมตั้งไว้ 1,800 กับ 12 นะ แถวๆนี้ นี่เห็นไหมว่าด้านซ้ายเนี่ยมันมี support เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งไว้ 1812 ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ลงมาที่ 1862 นะ ก็ไม่ match เพราะว่าอาจจะตั้งต่ำเกินไปนะ แต่ว่าเนื่องจาก เลข 1812 เนี่ยมาได้ยังไงนะครับ เราลองไปกดดูในเครื่องคิดเลขนะ ว่า Open Price ของเรา ตอนนี้นะครับที่ 2014 ที่ 40 Ethereum นะ แล้วก็ add position เข้าไป 1812 อีก 20 Ethereum แล้วก็ calculate ออกมา entry ของเรา ใหม่จะเป็น 1946 นะครับ ซึ่ง 1946 จะต่ำกว่าจุดที่สำคัญจุดหนึ่งซึ่งผมพูดบ่อยมากเส้นนี้คือ เส้น EMA 200 นะ ตอนนี้ EMA 200 อยู่ที่ไหน EMA 200 อยู่ที่เส้นเหลืองนะ EMA 200 อยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราประเมินการถัวของเรา ว่า เมื่อเราถัวไม้นั้นไปแล้วเนี่ย entry เราอยู่ตรงไหน ซึ่งอยู่ต่ำกว่า EMA 200 ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ EMA 200 เนี่ยเคยเป็นแนวรับที่สำคัญนะที่เราดูไว้ EMA 200 ที่ 2,000 เราคิดว่า EMA 200 2,000 เนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญ เพราะฉะนั้น ถ้ามันหลุดลงมา จากการที่มันเป็นแนวรับที่สำคัญ มันก็จะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นแนวต้านที่สำคัญ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้นะมีความพยายามที่จะดันราคา กลับขึ้นไปเหนือ 2,000 แต่อยู่ไม่ได้เห็นไหม พอแทงราคาขึ้นไปเนี่ยไส้แทงขึ้นไปที่ 2,000 กับ 49ก็โดนกดลงมาแบบยับยับ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเส้น EMA 200 เนี่ยตอนนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการคำนวณไม้ถัว เมื่อเราเข้าไม้นี้ที่ตอนแรกเป็น 1812 นะ entry ของเราจะอยู่ที่ 1946 ซึ่งต่ำกว่า EMA 200 อยู่ประมาณ 54 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเราจะมี option แล้วว่าเวลาที่มันขึ้นไป test ที่ EMA 200 ที่ราคาประมาณ 2,000 2,020 2,040 2,050 เรามีโอกาสที่จะได้ออกแบบมีกำไร แล้วถ้ามันไม่สามารถยืนเหนือเส้น EMA 200 ได้เนี่ย แล้วกดต่ำลงมานะครับ เรามีโอกาส take profit ตั้ง stop profit ไว้นะครับ อาจจะได้กำไรนิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นการถัวที่ทำให้เราได้เปรียบนะครับ มี option ให้เราเลือกว่าเราจะลุ้นที่เส้น EMA 200 แล้ว break ขึ้นไปเลย หรือว่าถ้า break ไม่ได้ แล้วก็ยืนไม่ได้ กดต่ำลงมาเราสามารถปิด position เราได้แบบที่มีกำไรมากน้อยก็แล้วแต่คนนะ อันนี้ก็เป็นการหาจุดถัวจุดแรก ถัวแล้ว entry ของเราไปอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็มี indicator ตัวอื่นๆนะครับ มีแนวรับแนวต้านตรงไหน ซึ่งเราต้องหาว่าเวลาที่เราถัวไปเนี่ย position ของเราเป็นยังไงนะครับ มีโอกาสได้ออกแบบ option แบบไหน อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะถัวเพิ่มก็คือ 1,728 1,728 ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับทำไมถึงถัวตรงนี้ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันมีการลงไป test ประมาณ 1,700 เนี่ย 3 ครั้งแล้วนะครับ volume ค่อนข้างเยอะด้วย เวลาที่จะถัว อันนี้คือไม้เดียวนะครับ การถัวไม้แรก แต่ผมพยายามแตกการถัวของไม้นี้เนี่ยออกไปที่ 2 ราคา ราคาแรกสามารถกด entry ของเราเนี่ยให้ลงมาต่ำกว่าเส้น EMA 200 ทันที ไม้ถัวอีกไม้หนึ่งนะครับ ไม่ใช่อีกครึ่งหนึ่งของไม้นี้นะครับ ถัวที่ตัวเส้นแนว support ที่ประมาณ 1,700 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็บวกราคาขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเวลาที่ราคาเข้าใกล้จุดที่เป็นแนวรับที่สำคัญเนี่ยจะมีคนมาตั้งดักไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากถัวที่ 1,700 ก็จริง แต่ว่าเราจะต้อง add ราคาบางส่วนซึ่งเราต้องยอมนะครับว่าบางทีมันอาจจะมาแตะที่ 1728 แล้วก็รูดลงไปได้นิดหน่อย แต่ก็เราน่าจะได้ของมาแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองไปคำนวณใหม่สิว่าทั้ง 3 ไม้เนี่ยถ้าเราเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น ใส่ตัว entry ปัจจุบันกับไซส์ปัจจุบันเข้าไป แล้วก็กด add position นะ 1827 ซึ่งตรงนี้เป็น tool ที่นักถัวเนี่ยต้องใช้นะครับ ตัวนี้สะดวกมากสำหรับคนที่อาจจะยังกดเครื่องคิดเลขไม่คล่องนะ แต่ของผมบางทีขี้เกียจเข้ามากดในนี้นะ ถือโทรศัพท์อยู่ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาสอนวิธีการกดในเครื่องคิดเลขให้อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เรามี tool ตัวนี้นะใช้สะดวกมาก ใส่เข้าไปเลย พอเราได้ใส่ตัว Entry price เดิมนะครับ แล้วก็ entry ของไม้ถัวรวมถึง size ที่เราจะถัวเข้าไปใหม่แล้วกด calculate นะ ราคา entry ที่ล่าสุดนะครับ ที่เราเข้าไม้ถัวไป 1 ไม้ นะตัวนี้ 1 ไม้ก็จริงแต่แยกเป็น 2 ครั้งนะ ราคา entry ของเราจะอยู่ที่ 1895.75 ซึ่งก็ อยู่ต่ำกว่า EMA 200 จริงๆ อยู่ต่ำตั้งแต่ ครั้งแรกที่ถัวไปที่ 1827แหละ แล้วเราก็รอต่อนะครับ ตอนจังหวะช่วงที่ ราคามันลงไปจน match 1728 เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า นี่ครับ ขนาดตอนนี้ราคาอยู่ 1,900 เนี่ย ลบอยู่ 3,000 กว่าดอลลาร์นะ ซึ่ง เป็นเรื่องปกติสำหรับ น้องๆที่อยู่กับผมมาเป็นชุดแรกนะ น้องๆชาวสวนชุดแรกเนี่ย เขาก็จะมีความชินแล้วกับพอร์ตของผมที่ลบ 5,000 7,000 10,000 20,000 30,000 นะ มันเป็นระบบนะครับ ซึ่ง ผมก็พิสูจน์มาระยะเวลาหนึ่งนะครับว่ามัน สามารถป้องกันการขาดทุนของเราได้นะครับ เวลาที่ราคามันไล่ลงไปที่ 1,700 แล้วเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจะต้องมาวัดกันละ ว่าเรามีเงินเพียงพอ ไหมนะครับ ในการที่เราจะตามราคาที่มันวิ่งไปผิดทางนั้นได้ ทีนี้มาดูว่าตอนนี้ผมใช้เงินตัวนี้ยังไม่มีการเติม margin เข้าไปเพิ่มนะ เราใช้เงินในการ วาง margin ไปแล้วเนี่ย 16,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ เงินที่ถูกกันไว้แล้วนะครับ ในการถัวไม้แรก ยังเหลือเงินอีกประมาณสัก 69,300 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ยังต้องอัปเดตกันก่อนว่าอย่างที่ไม้ที่แล้วเนี่ยผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่า ผมจะทำการ ปรับ portfolio ครั้งใหญ่นะก่อนหน้านี้ใช้เงินจำนวนมากนะครับ ที่มา reserve ในการเล่นตัว future เนี่ยจริงๆ reserve อยู่ประมาณ 1 ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีอีกล้านหนึ่งที่เอาไปลงทุนส่วนของ USDT นะ ตอนนี้ปรับพอร์ต ครั้งใหญ่นะครับ ตอนนี้ลดขนาด portfolio ที่เอามาเล่น future เนี่ยอยู่ที่ 100,000 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ไม้นี้เนี่ยผมจะทำให้ดูว่าวิธีการที่เรา ปรับขนาด portfolio ของตัวเองเนี่ยเราจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการเข้า position แล้วก็การเลือกไม้ถัว จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยแบ่ง ถูกไหมว่าราคาเท่านี้ นะครับจะแบ่งไม้แรกเนี่ยก็เข้าไปเลยเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเงินค่อนข้างเยอะในการที่เข้ามา reserve อยู่ทีนี้เงินมันไม่เยอะอย่างตอนนั้นแล้ว จะปรับ วิธีการ เข้า position ไม้แรก ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 3 ยังไงนะก็อันนี้ก็หลายคนที่ตามมาก็น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นแล้วยังไม่ได้มีจำนวนเงินจำนวนมากๆนะครับ ในการที่จะเข้ามา ลงทุนในส่วนของตลาดฟิวเจอร์ของคริปโตบน Binance นะทีนี้ เมื่อเราเข้าไปตอนนี้เราเข้าไป 1 ไม้ใช่ไหมครับนี่ไม้ที่ 1 เมื่อถัวไปไม้ที่ 2 แล้วเนี่ย จำนวนเงินถูกกันไว้แล้วนะครับ เราเหลืออีกประมาณเท่าไหร่ประมาณ 70% เลยนะ เพราะฉะนั้นเท่ากับผมเข้าไป 2 ไม้เนี่ยใช้เงินไปทั้งหมด ประมาณ 30% นะครับ เข้าไปได้แล้ว 2 ไม้ แล้วก็สามารถ ตามราคาลงไปได้ถึงแนวรับที่สำคัญที่ 1,700 ดอลลาร์ ก็ต้องมาดูต่อว่าถ้าเกิดมีการลงไป test ที่ 1,800 แล้วก็ 1,700 จริงๆนะครับ พวก indicator ต่างๆ ที่เราควรจะดู ในส่วนของ EMA ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ อย่างเช่น time frame ที่เล็กที่สุดที่ผมดูเนี่ยเป็น time frame 1 ชั่วโมง นะ ตอนนี้ กำลังจะลงไปในส่วนของ oversold อีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าระหว่างที่มันวิ่งลงมาจาก 2,100 กว่าๆนะครับที่ผมปิด position ไป วิ่งวิ่งวิ่งลงมานะครับ มีการ oversold oversold ไปพักหนึ่งเราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเกิด bullish divergence ไหมนะครับ แล้วก็มันอยู่ในโซน oversold ไปสักพักหนึ่งเนี่ย นะครับ มันก็จะอยู่ไม่ได้นะ เพราะว่า oversold เสร็จแล้วก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ มันอาจจะไม่ได้ มีแรงซื้อกลับเข้ามาครั้งแรกเลยนะที่มันเกิด oversold ขึ้นนะหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมมันเกิด oversold ครั้งแรกนะครับ แล้วราคาลงต่ำมาเรื่อยๆนะครับ มันก็ ยัง oversold มาเรื่อยๆอยู่นะครับ ทีนี้ เวลาที่ oversold มาตรงนี้เนี่ยเราเห็นใช่ไหมว่าราคามันลงมาที่ 1,870 นะครับ ในขณะที่ค่าของ RSI ตรงนี้เนี่ย 17 ประมาณนะครับ ประมาณ 17 ราคาอยู่ที่ 2,000 นะ 2015 2013 แต่เวลาที่ราคาลงมาที่ 1,860 70 เนี่ย ค่า RSI มันสูงกว่าเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น 20 นะครับโดยประมาณ ค่า RSI สูงกว่าในขณะที่ราคามันลงมาต่ำกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะมองได้ว่ามันเกิด bullish divergence แล้วนะ เมื่อตีเส้นไป RSI ยกขึ้นนะครับ แต่ราคาเนี่ยกดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อมันเกิด bullish divergence นะครับ พวกบอทหรือว่าคนที่เขา เชื่อกับลักษณะของการเกิด bullish divergence แล้วราคามันจะมีการเด้งขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเริ่มซื้อเนี่ยเห็นไหมพอมันเกิด bullish divergence เสร็จแล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป ค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคามันลงไป match ที่1,800 1,700อีก เราก็ต้องมาดู ทั้งส่วนของ EMA นะครับ แล้วก็ส่วนของ RSI ว่า ตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ ในขณะที่ ผมหรือว่าหลายๆคนในห้องนี้เนี่ยเปิด long อยู่นะตอนนี้ก็เรียกว่าติดดอย long กันอยู่นะครับแต่ความรู้สึกของเราเนี่ยถ้าคนที่คุ้นเคยกับระบบ เทรดแบบชาวสวนนี้แล้วจะแปลก ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครที่มีความรู้สึกแบบนี้บ้างก็คือว่า เฮ้ยเราเปิด long อยู่อะแต่เราอยากให้ราคามันลงนะ เราอยากให้ราคามันลงไป test ที่ 1,800 1,700 เพื่อที่เราจะได้ถัวเฉลี่ย entry ของเรานะครับแล้วก็ ทำให้ entry ของเราเนี่ยมันลงต่ำกว่าจุดในจุดที่มันเป็นอยู่นะซึ่งเป็นจุดที่สำคัญนะครับผมต้องการจะให้ entry ของผมเนี่ยมันลงต่ำกว่า 2,000 ให้ได้นะเพราะว่าที่ราคา 2,000 ดอลลาร์เนี่ยผมว่าไม่หมู่นะครับถ้าเกิดไม่ได้มีข่าวหรือว่ามีกระแส ที่ทำให้กำลังซื้อเนี่ยแรงซื้อเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็มีแท่งเขียวสวยๆเนี่ยสักแท่ง2แท่ง3แท่งนะราคาน่าจะหลุด 2,000 ไปได้ค่อนข้างยากทีเดียว นี่ก็เป็นวิธีการถัวแบบคร่าวๆนะว่า1คือคำนวณยังไง2แล้ว รู้ว่าคำนวณยังไงเสร็จแล้วเราจะต้องหาจุดถัวของเรานะครับว่าเราต้องการให้ราคาของเราเนี่ยมันไปอยู่ที่แถวไหนแล้วเราจะต้องถัวไปที่ราคาเท่าไหร่มีใครสงสัยอะไร เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ให้นะ เลิฟถามว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้
Volume น้อย volume มากพี่
อ๋อ โอเคเป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าผมพูดบ่อยนะว่าไอ้ตัว volume ที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ เราจะสังเกตว่า ถ้าดูอย่างใกล้ๆนะดู time frame 1ชั่วโมงกันแล้วกันเราสังเกตนะครับว่าเวลาที่มันมี volume ที่เป็นแท่งแดงนี่แท่งแดงนะครับก็คือราคาถูกกดลงมานะแล้วก็ volume สูงเห็นไหมครับ แล้วราคาถูกกดลงมา volume สูง volume สูง volume สูง volume ก็ยังสูงอยู่นะครับไอ้พวก volume เขียวที่มันอยู่ข้างๆเนี่ยนะ ที่มันเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นข้อสังเกตที่ เราสังเกตได้ง่ายๆเลยว่า volume เขียวมันไม่ชนะ volume แดงเลย นะครับ ทั้งที่มันก็ไม่น้อยนะมันไม่ได้เล็กๆแบบนี้นะครับ volume เขียว volume เขียวตรงนี้มันก็ค่อนข้างสูงแหละแต่ว่ามันไม่สามารถ ชนะ volume แดงที่อยู่ข้างๆได้เราสังเกตว่าราคามันก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆหล่นลงมาเรื่อยๆหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่พอเวลาที่มันมี volume แบบนี้แท่งนี้นะครับ volume สูงอยู่ตรงนี้เลย ผมขยายหน่อย จะได้เห็นชัดๆเห็นไหมครับพอมันเกิด volume ที่เป็นแท่งเขียวซึ่งมันชนะไอ้พวก volume แดง ที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5แล้ว volume แท่งนี้แท่งเดียวชนะ5แท่งนี้นะครับเห็นไหมครับว่าในระยะสั้นนะมันจะมีการปรับตัวราคาขึ้นไปอย่างรุนแรง นี่มีแท่งนี้แท่งแรกแท่งนี้ตามมาแท่งที่2เห็นไหมครับมันก็จะดีดกลับขึ้นไป แต่พอดีดกลับขึ้นไปเนี่ยมันไปเฉียด ถ้าดูใน time frame 1 วันนะมันก็จะเข้าใกล้ EMA 200 เข้าไปที่ประมาณ 2,000 ดอลลาร์เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดการ sideway ไปสักพักหนึ่งแล้วเมื่อเช้านี้เองแท่งนี้ แท่งนี้นะ หลังจากที่ปิดแท่งวันตอน 7 โมงไปแล้วตอน 8 โมงนะครับราคามีการดีดขึ้นไปแรงมากเลยที่ 2,000 กับประมาณ 2,040 กว่าเนี่ย แล้วก็มี volume แดงใหญ่ๆ เห็นไหมครับ volume แดงใหญ่ๆ ที่ มันเกิดขึ้น นะแล้วก็ตามมาด้วยแดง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 แล้วก็มีเขียวเล็กๆแล้วก็เกิด volume แดง volume ใหญ่ๆขึ้นมาซึ่ง มันชนะ volume เขียวที่อยู่ข้างๆนะครับราคาก็มีโอกาสที่จะปรับลงแล้วก็ซึมลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการดูแท่ง volume นะว่า มันเป็น volume ที่มันดี ดีมากดีน้อยนะครับหรือมันเป็น volume ที่ไม่ดีแต่ละใน time frame เนี่ยก็ต่างกันนะ ถ้าเรายิ่งดู time frame กว้างๆเนี่ยเราก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนในส่วนของภาพกว้างที่เป็นภาพใหญ่นะครับเราจะยังเห็นว่าระหว่างที่ Ethereum เนี่ยราคามันหล่นลงมาจาก ช่วง 4,000 นะอันนี้แท่งนี้น่าจะเกิดวันที่ 19 พฤษภานะครับเห็นไหมครับว่า แท่งแดงแท่งนี้ volume มันสูงมากนะแล้วในระหว่างทางนี้นะครับมันไม่มีแท่งเขียว แบบที่มีนัยยะสำคัญมันอาจจะเป็นแท่งเขียวสักประมาณครึ่งแท่ง จากแท่งแดงที่เกิดขึ้นเห็นไหมอันนี้มีแท่งแดงใหญ่ๆมาอีก2แท่งนะครับราคาก็เลยซึมถ้าดูในภาพกว้างก็มองได้เหมือนกันว่าตรงนี้มันเป็นช่วงที่ sideway แบบมีกรอบแล้วก็มี channel ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็ทำ high ใหม่ที่สูงกว่า 2,400 ไม่ได้ แล้วก็วิ่งต่ำลงไปเพราะว่ามันยังไม่มีแท่ง volume ที่ เป็นเขียวขนาดใหญ่ๆเพื่อเป็นตัวที่ บอกให้เรารู้ว่ามันมีกำลังซื้อเนี่ยเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็ดูที่แท่งใกล้เคียงแล้วก็อาจจะในเปรียบเทียบในภาพที่เรากำลังมองอยู่นะครับใน time frame ต่างๆนะบางคนอาจจะดู 5 นาที 15 นาทีใช้วิธีการเดียวกันนะครับในการตัดสินใจเรื่อง Volume ว่า Volume ดีหรือว่า Volume ไม่ดีเรามาดู time frame ใกล้ๆสิ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าเวลาที่มันมี Volume เขียวเข้ามาปั้ง แท่งนี้นะครับแล้วอยู่ดี Volume หายไป คือมีแท่งเดียวมีคนมาลูดไปแท่งเดียวนะแล้ว Volume ก็หายไปราคาก็จะหล่นมาเรื่อยๆหล่นลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาโดนแท่งแดงแท่งใหญ่ๆใน time frame 5 นาทีนะ ราคา ก็หล่นลงไปเรื่อยๆหล่นลงมาเรื่อยๆเพราะว่า ยังไม่มี volume เขียวอย่างมีนัยสำคัญ แท่งนี้จริงๆ volume ใช้ได้นะครับ เมื่อตอนนี้น่าจะเป็นช่วงวันที่วันนี้ใช่ไหมตอน 15 ตุลานะก็คือวันนี้นะครับ 15 กรกฎาคมลูดขึ้นไปปรากฏว่าโดนแท่งแดงแค่2แท่งนะลูดกลับลงมา แล้วก็กินแท่งนี้ไปทั้งแท่งเลยนะครับซึ่งตรงนี้แสดงว่าตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเราก็อาจจะไม่เหมาะที่จะมาเข้าตัว ลองเพิ่มตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับลงไปได้อีกนะครับอันก็เป็นคำถามที่ฝากไว้ของเลิฟนะครับตัวหุ้นตัวแบงค์สถานการณ์ข่าวเพิ่มเติม เมื่อกี้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งมานะครับเมื่อวานผมก็ยังไม่ได้เช็คนะเพราะว่าวันสองวันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่นะครับ มีข่าวกระแสเรื่องการทำ US ดอลลาร์ดิจิตอลนะซึ่งเกิดมาช่วงเมื่อวานนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นแรงกดดัน ตัวราคาของ Bitcoin นะครับ ให้ยังไม่สามารถพุ่งไปได้อย่างเบิ่มๆนะครับไหนจะมีเรื่องของ Grayscale ที่จะ ปล่อยเหรียญที่ทำการล็อกไว้จำนวนมากอีกนะผมคุ้นๆว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ 15 ถึง 20 นี้ นะครับซึ่งประเมินตลาดนะ ซึ่งมันเป็นมาหลายเดือนนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สักประมาณวันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ยเหรียญจะมีการปรับราคาลงนะครับ ลงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณก่อนช่วงสิ้นเดือนนะประมาณวันที่ 20 นะครับก็จะเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา ในเหรียญทุกตัวหลายๆตัวนะครับ ต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนแล้วก็จะทุบอีกช่วงประมาณวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 กว่า นะครับก็มันเป็นแบบนี้มานะครับเราก็อาจจะใช้ข้อสังเกตตรงนี้เนี่ยในการ เลือกนะครับจังหวะที่เราจะเข้านะครับในส่วนของ Ethereum เนี่ยมันมี London Hard Fork ซึ่งเลื่อนมาครับตั้งแต่ ตอนแรกเราทาง Ethereum เนี่ยทำการ deploy ตัว EIP 1559 ไปช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนะแต่ว่า deploy ใส่ในส่วนของ testnet นะครับซึ่ง testnet เขามีหลายตัวที่เขาจะต้องทดสอบก่อนว่ามันมีบั๊กอะไรหรือเปล่ามันสามารถ run node แล้วก็ run อะไรต่างๆได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับมี testnet ให้ test เนี่ย 4-5 ตัวเลยเริ่ม deploy โค้ดของ EIP 1559 เนี่ยไปหลาย testnet แล้วนะครับก็ ต้องรอนะครับว่าจะ มีโอกาสที่จะเลื่อนอีกไหมเพราะว่านักพัฒนาเนี่ยประกาศมาเป็นวันที่ 4 สิงหานะครับซึ่งระหว่างก่อนหน้านั้นเนี่ย น่าจะมีการปรับราคาขึ้นไปได้อีกนะครับอาจจะไป test โซนประมาณ 2,400 อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับก็ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เคยตามเรื่องกระแส ของ Hard Fork นะครับผมขออธิบายคร่าวๆก็คือว่า Hard Fork เนี่ยก็คือการเข้าไปปรับระบบนะครับโค้ดของการทำงานต่างๆของ เหรียญนั้นๆนะครับซึ่ง การปรับโค้ด1ตัว EIP 159 ของ Ethereum ครั้งนี้เนี่ยเป็นการลดเข้าไปจำกัดตัวค่าธรรมเนียมแล้วก็มีการ burn ค่าธรรมเนียมที่ คนที่ทำการเปิด transaction เนี่ย ทิ้งไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นแรงกดดันนะครับที่ทำให้ตัว supply เนี่ยมันกลับเข้ามาในตลาดลดลงนะแล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เวลาที่ตัวเหรียญเนี่ยมันมีการทำ hard fork นะครับ ช่วงก่อนเวลาที่เขาจะทำการ hard fork เนี่ยก็จะมี แรงซื้อกลับเข้ามาปั่นราคากันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นเมื่อวันสองวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ BNB นะที่มีกระแสข่าวเรื่องการ burn เหรียญนะครับ ช่วงวันที่ก่อนจะมีการ burn เนี่ยราคาก็จะปรับขึ้นไป นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องประหลาดอีกก็คือว่าเหมือนกับประกาศ burn เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญกำลัง ไต่ลงนะครับ ราคากำลังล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 ง ปรากฏว่ามีแท่งรูดขึ้นมาช่วงประมาณสัก5โมงกว่าๆนะรูดขึ้นไปค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ ตกลงมาอีกนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นยังไงนะสำหรับไม้นี้ผมทำบล็อกแล้วนะครับ ลงในช่อง YouTube นะ เดี๋ยวจะแปะตัวลิงก์ไว้ให้นะครับ พยายามทำทุกวันหรือวันเว้นวันนะครับ ถ้ามีเวลาพอจะพยายามทำทุกวันเพื่อมาเล่า ตัว position นะครับว่ามันเดินทางยังไงบ้างตั้งแต่วันแรกวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 ว่าผมอยู่กับมันยังไง แล้วก็ประเมินตลาดประเมินข่าวยังไงนะครับ ในการถัวถัวตรงไหนนะครับ เวลาที่ราคามันดีดกลับขึ้นมาเหนือ entry แล้วเนี่ยก็จะเป็นอีก part หนึ่งแล้วในการที่เราจะดูว่า เราจะ take profit ตรงไหน หรือว่าเราจะตั้งตัว stop profit ยังไง นะครับ